The Moof ไม่ได้มาเล่าเกี่ยวกับภาพยนตร์และซีรีส์กันมาพักใหญ่ๆแล้วนะครับทว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมเพิ่งได้ดูซีรีส์ The Umbrella Academy จบไป แล้วก็ต้องบอกว่าดูจบก็คิดถึงคุณผู้ชมเลยว่าอยากจะมาแนะนำซีรีส์เรื่องนี้ ในวาระเบื้องต้นของหนังว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรครับ แล้วก็มาเชียร์ให้คุณผู้ชมได้ลองไปดูกันเหมือนเคย ดังนั้นเนื้อหาของวิดีโอตอนนี้ผมอาจจะมีการพูดถึงเนื้อเรื่องใน episode แรกกันบ้างพอสมควร เพื่อเป็นการกระตุกต่อมอยากดูต่อให้คุณผู้ชมได้ลองไปพิจารณากันดูนะครับยังไงก็ตามถ้าคุณผู้ชมท่านไหนไม่อยากโดน spoil ก่อนก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมาดูวิดีโอนี้ตอนหลังก็ได้ The Umbrella Academy เป็นซีรีส์ของทาง Netflix ที่จะมีด้วยกัน 10 ตอนตอนละ 1 ชั่วโมง ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมคิดจะดูให้จบก็ต้องมีเวลาถึง 10 ชั่วโมงในการดูครับ เตรียมใจไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับเวลาที่ต้องเสียไป แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นสายเสพหนังเสพซีรีส์ดีๆอยู่แล้ว ผมว่าการลงทุนเวลาในการดูหนังเรื่องนี้มันค่อนข้างคุ้มค่าเลยแหละครับ เอาละยังไงก็ตามวิดีโอนี้ผมคงจะแยกเป็นประเด็นเหตุผลต่างๆ ที่คุณผู้ชมควรจะดู The Umbrella Academy กันแล้วกันนะครับว่ามีแง่มุมไหนที่ดีไม่ดี หรือว่าที่น่าสนใจกันบ้าง เรื่องแรกเลยก็คือเนื้อเรื่อง อย่างที่ผมบอกไปว่าผมอาจจะขออ้างถึงเนื้อหาใน episode แรกมาบ้าง เพื่อเป็นการเกริ่นนำให้คุณผู้ชมได้ไปดูกันต่อครับ อันนี้ก็ขออนุญาตจริงๆนะ ก็ต้องบอกก่อนว่า The Umbrella Academy นั้นมีที่มาจาก comic ในชื่อเดียวกัน เรื่องราวจะมีจุดตั้งต้นเหมือนกันทั้ง comic และก็ซีรีส์นั่นก็คือปี 1989 ในวันเดียวกันเลยเกิดปรากฏการณ์ผู้หญิง 43 คนบนโลกมีอาการตั้งครรภ์แบบเฉียบพลัน โดยที่ไม่มีสัญญาณเตือนอะไรมาก่อน ประมาณว่ารู้ว่าท้องแล้วก็คลอดเลยครับ ซึ่งมันก็ทำให้เด็ก 43 คนเกิดมาพร้อมกันบนโลก ทว่า The Umbrella Academy นั้นมีที่มาจากเด็กที่เกิดจากสถานการณ์ดังกล่าวเพียงแค่ 7 คน ทารกทั้ง 7 ถูกขอมารับเลี้ยงเอาไว้ โดยเศรษฐีพันล้านคนหนึ่งผู้มีนามว่าเซอร์เรจินัล ฮาร์กรีฟ เป้าหมายของเขาก็คือการสร้างกลุ่มซูเปอร์ฮีโร่ขึ้นมาครับ โดยอาศัยพลังพิเศษที่ติดตัวมากับเด็กทั้ง 7 คนตั้งแต่เกิด แล้วฟอร์มทีมที่มีชื่อว่า The Umbrella Academy ขึ้นมา เรื่องราวในช่วงต้นก็จะประมาณนี้ ฟังดูเหมือนพล็อตจะเป็นพล็อต basic ทั่วๆไปของหนังซูเปอร์ฮีโร่ครับ แต่ว่าประเด็นมันนับไปจากนั้นอีกหลายปี โดยที่เรื่องราวไม่ได้เฉลยว่าที่มาที่ไปของ The Umbrella Academy นั้นเกิดอะไรขึ้นมาบ้างใน episode แรก ผู้ชมจะรู้อีกทีก็คือเด็กทั้ง 7 คนนั้นเหลือกันแค่ 5 คนเท่านั้น และพวกเขากลับมาที่บ้านของพ่อเซอร์เรจินัล ฮาร์กรีฟในวันที่เสียชีวิตลงอย่างปริศนาซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยากมากนะครับว่าพ่อจะตายไป มันเกิดความสับสนขึ้นในกลุ่มลูกๆว่าพ่อตายด้วยหัวใจวายจริงๆ หรือว่าเป็นเพราะมีใครฆาตกรรมหรือเปล่า นี่คือประเด็นแรกที่เป็นปมให้คุณผู้ชมรู้สึกอยากค้นหาความจริงไปพร้อมกับตัวละครอื่นๆในเรื่อง แน่นอนนะครับว่าความลับยังไม่ได้หมดแค่นั้น เพราะว่าเรื่องราวแปลกๆในจักรวาลของ The Umbrella Academy นั้นเกิดอะไรขึ้นก็ได้ครับ ทั้งพ่อบ้านที่เป็นลิงพูดได้ แม่ที่ผ่านมากว่า 20 ปี แต่ก็ยังสาวเช้งแบบไร้ริ้วรอยตีนกาฝ้าไม่ขึ้นเนียนกริบตลอดทั้งเรื่อง หรือว่าจะเป็นการหายตัวไปของ Number 5 หรือว่าหนึ่งในเด็กที่เซอร์เรจินัล ฮาร์กรีฟขอมาเลี้ยงครับ เขากลับมาอีกครั้งในรอบ 20 ปีในร่างเด็กเช่นเดิม พร้อมกับบอกทุกคนในครอบครัวว่าในอีก 8 วันข้างหน้า โลกจะถึงคราวล่มสลาย และทุกๆคนจะตายกันหมดทว่าตอนนี้ Number 5 ก็ยังหาคำตอบเหล่านั้นไม่ได้ และพวกเราเหลือเวลาอีกแค่ 8 วันจริงๆเท่านั้น ทั้งหมดเป็นเนื้อหาคร่าวๆใน episode ที่1นะครับซึ่งมันก็น่าสนใจมากๆใช่ไหมแม้จะมีความคล้ายกับซีรีส์อย่างฮีโร่มากๆในแง่ของเนื้อเรื่องครับแต่ว่าในเนื้อแท้ของ The Umbrella Academy นั้นเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่มีความเฉพาะตัวแล้วก็ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอน เอาล่ะผมขอคุยกันต่อในเรื่องที่2ก็คือ character ตัวละครทุกคนและผมย้ำเลยว่าทุกคนมีตัวตนที่ชัดเจนมากๆครับหมายเลข 1-7 จะมีนิสัยมีความชอบมีเบื้องลึกเบื้องหลังแล้วก็มีปมต่างๆเป็นของตัวเองมันทำให้ผมเข้าใจว่าทำไมผู้กำกับเขาจึงไม่ทำออกมาเป็นหนังเพราะคุณไม่สามารถที่จะดึง character เด่นๆจัดจ้านแบบนี้ออกมาแล้วสื่อถึงคนดูได้แน่ในเวลา2ชั่วโมงซีรีส์จึงเป็นคำตอบที่ดีที่สุดครับ ยังไงก็ตามผมคงจะไม่ลงรายละเอียดตัวละครแต่ละตัวนะให้คุณผู้ชมไปดูกันเองแต่ว่าบอกแค่อย่างเดียวว่านี่คือหนังที่มีตัวละครสุดในทางของตัวเองทุกตัวจริงๆครับไม่เว้นแต่เซอร์เรจินัล ฮาร์กรีฟก็สุดของเขาตัวละครประกอบหลายคนก็ชัดในตัวตนมากๆจนเมื่อดูจบทั้ง10ตอนคุณก็จะจำพวกเขาได้แน่ว่าใครมีนิสัยใจคอเป็นยังไงและก็มีเป้าหมายของตัวเองในเรื่องออกมาแบบไหน เรื่องที่3ก็คือสไตล์ฟังดูแปลกๆนะครับแต่ผมไม่รู้จะเอาคำไหนมาเลือกหัวข้อนี้ดีเท่ากับคำว่าสไตล์ครับ The Umbrella Academy ที่มีสไตล์เป็นของตัวเองมากๆจนผมดูไปก็ยิ่งรู้สึกว่านี่มันไม่ใช่ซีรีส์ธรรมดาธรรมดานะแต่ว่าเหมือนเป็นงานศิลป์ของทีมผู้สร้างมากกว่าหลายๆฉากมีความอาร์ตสูงมากๆนะครับไม่ต้องพูดเยอะแต่ว่าใช้การแสดงของตัวละครใช้ภาพสื่อสารผสมกับเพลงที่มีสไตล์ในยุค 90 ยุค 2000 ที่เราได้ฟังก็คุ้นหูแทบทุกเพลงครับทว่าผู้กำกับเขาก็ไม่ได้ป้ายสีพ่นไฟใส่งานศิลป์แบบหนักๆทุกฉากแต่ว่ามันจะเป็นการแซมๆเข้ามาซะมากกว่าในระดับที่พอดีสำหรับผมนะคือผมคิดว่ามันไม่ได้เยอะไปไม่ได้น้อยไปแต่ว่ากำลังดีเพราะว่าเขายังยืนพื้นด้วยเนื้อเรื่องที่เข้มข้นโดยในทุกๆ episode ก็จะมีการปล่อยเนื้อเรื่องสำคัญออกมาเสมอทั้งในช่วงกลางเรื่องและช่วงท้ายเพื่อให้คนดูนั้นอยากติดตามดูต่อนั่นเอง เรื่องที่ 4 ก็คือนักแสดง บอกแค่นี้ว่าเก่งทุกคนครับ ซึ่งตอนแรกผมตัดสินใจดูหนังเรื่องนี้ก็เพราะว่าเอลเลนเพจครับ ผมชอบน้องเขาตั้งแต่ที่เล่น Inception หรือว่าในวงการเกมของพวกเราก็คือตัวเอกจาก Beyond Two Souls นั่นเอง ทีนี้พอได้ดูกลับกลายเป็นว่าตัวละครทุกๆคนเด่นหมด และก็นักแสดงทุกๆคนสวมบทบาทได้ดีมากๆ ตั้งแต่ลูเทอร์หรือว่า Number One ที่แสดงออกมาให้รับรู้ผ่านร่างอันแข็งแกร่งของเขา แต่ว่าในใจกลับมีความอ่อนไหวอยู่ในตัว หรือว่าจะเป็นพี่คราวส์ที่พียาได้อย่างสุดโต่งมากๆเป็นต้นทว่าคนที่ผมชื่นชอบที่สุดก็คงจะเป็นไอแดนกาลาเกอร์ ถ้าออกเสียงชื่อของเขาผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ เขาเป็นนักแสดงเด็กที่รับบทเป็น Number 5 ผู้กล้าโลกได้อย่างสมบทบาทมากๆ เด็กคนนี้อายุแค่ 15 ปีเองนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าเล่นจนผมเชื่อเลยนะว่าไอ้นี่แม่ม Number 5 ตัวจริง คือประเด็นนี้พูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นการ spoil คุณผู้ชมครับ เอาเป็นว่าโดยสรุปแล้วนักแสดงเรื่องนี้ทำดีทุกคนเลยล่ะ เรื่องที่ 5 ก็คือฉากจบและการผูกเรื่อง คุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะไม่เล่าฉากจบแล้วก็เนื้อหาอะไรที่มากเกิน episode 1แน่ๆ แต่ว่าที่ยกประเด็นนี้ขึ้นมาก็คือเมื่อดูจบเราจะค้นพบว่าทุกๆฉากในตอนต้นนั้นต่างมีเหตุและผลของมัน มันมีที่มาที่ไปที่ควรค่าแก่การจดจำรายละเอียดเหล่านั้นเอาไว้ เพราะมันจะส่งผลและเป็นการขยายความเนื้อเรื่องใน episode สุดท้ายได้อย่างแนบเนียน และลงตัวที่สุดเรื่องนึงตั้งแต่ผมดูซีรีส์มาเลยก็ได้ครับยังไงก็ตามครับนี่คือซีรีส์และมันก็คือซีซั่นที่ 1 ฉะนั้นเรื่องราวมันจะยังไม่ได้จบแค่นี้ แต่ว่าจะมีต่อให้เราได้ติดตามกันในซีซั่นที่ 2 แน่ๆ ผมก็เลยแอบลุ้นให้ซีซั่น2 มีเนื้อเรื่องที่เข้มข้นไม่แพ้ซีซั่น1นะ ยังไง The Moof ก็คงรอดูแน่นอนครับ เรื่องที่ 6 ก็คืองานภาพและ Special Effect ต่างๆ โดยสรุปก็คือมันอยู่ในมาตรฐานของซีรีส์ทั่วไปสำหรับงาน CG ต่างๆนะครับ คืออย่าคาดหวังเยอะผมบอกแค่นี้ก็แล้วกัน ไม่ต้องคาดหวังกับฉากแอคชั่นฉากอลังการอะไรมากมาย เพราะว่ามันถูกจำกัดเอาไว้ด้วยความเป็นซีรีส์ครับ ใครที่ดูซีรีส์บ่อยๆ น่าจะเข้าใจ และผมไม่อยากให้ไปเทียบกับ Game of Thrones นะครับ เพราะว่ารายนั้นซีซั่นหลังๆ คือเขาเกินคำว่าซีรีส์ไปแล้ว เอาเป็นว่า The Umbrella Academy มีคุณภาพของ CG ดีตามมาตรฐานนะ ส่วนฉากต่างๆ หลายฉากที่เป็นโลเคชั่นจริงฉากจริงก็ทำออกมาได้ดีแล้วก็สวยงามใช้ได้เลยครับ คือประเด็นนี้ที่ผมยกขึ้นมาก็เพราะอยากจะบอกคุณผู้ชมที่เป็นคนดูที่เน้นฉากแอคชั่นฉาก CG อลังการแบบหนังโรง คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้มันจาก The Umbrella Academy นะครับ เพราะว่าหนังจะเด่นในด้านเนื้อเรื่องมากกว่านั่นเอง เอาล่ะและเรื่องที่ 7 เรื่องสุดท้ายก็คือคะแนนรีวิว จาก Rotten Tomato จะอยู่ที่ 74% และ IMDb 8.3 เต็ม 10 คะแนน ซึ่งสำหรับหนังแล้วผมคิดว่าคะแนนค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ อันนี้คุณผู้ชมก็ลองไปพิจารณากันดูนะ เอาเลยครับ ข้อมูลของ The Umbrella Academy ที่ The Moof อยากแชร์ให้ก็จะประมาณนี้ วิดีโอตอนต่อไปก็คงจะมาแนะนำหนังให้คุณผู้ชมได้ไปลองดูลองชมกันอีกเช่นเคย เอาเป็นว่าถ้าชอบวิดีโอแบบนี้ผมก็รบกวนกด Subscribe กดแชร์ให้ The Moof ด้วย ก็จะเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอตอนต่อไปให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับ สุดท้ายก่อนจากกันไปคุณผู้ชมคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่าชอบอะไรเกี่ยวกับ The Umbrella Academy กันบ้างก็คอมเมนต์ไว้นะ วิดีโอนี้ผมลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ